สวัสดีทุกคนตอนนี้คิดพะเลาะอยู่ที่ บ้านลาดแดงใหญ่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ บ้านลาดแดงใหญ่ บ้านลาดแดงใหญ่ก็เป็น เป็นบ้านเก่าแก่บ้านดั้งเดิมเนาะทุกคน บ้านนี้ก็ถือว่า ตามถามเข้ามาเนาะอยู่ มีอยู่ที่ห้าสิบหลังคาเรือนเนาะทุกคนเนาะ นี่ มันจะปล่อยงัวปล่อยควายเนาะทุกคน งัวปล่อยควายออก หาอยู่หาให้มันหาอยู่หากินเนาะตาม ธรรมชาติเนาะ นี่ โอ้งัวหลายเนาะ ว่างัวหลายเนาะ <laughs> มันปล่อยงัวทุกคนลามงัวลามเสือก หากินตาม บ้านอ่ะ เอา เขาก็จะย่างเลาะไป ตามกลางบ้านนะทุกคน นี่ บ้านสวน <laughs> ต้านตรง หืม เลยบ่ ไง สงแงดบ่ แน่สงแงด หิงอุ้ย <laughs> ทุกคน ว่าภาษาบ้านเขาเนาะ นี่ก็ พอได้เล็กๆน้อยๆเนาะ เล็กน้อยเขานั่ง พิงแดดเนาะยามเช้าอากาศหนาวๆ บรรยากาศบ้านเรือนอยู่ที่ บ้านลาดแดงใหญ่ทุกคน เมืองวีระบุรีเนาะ โอ้ เห็ดหน่อไม้ทุงหลายทุกคนเบิ่งไหม ปลาตู หลายถุง คนเฮ็ดไว้กินเนาะ นี่เฮ็ดไว้กินไว้ ขาย เนาะ เออ นี่จะแม่น้ำสร้างเนาะทุกคน น้ำสร้างประจำบ้าน มันเข้าไดลง หลายคนก็ บ่มักตักเนาะเอาไดลงเลยสบาย บ้านสวนนี่แม่ บ่ได้ออกไร่ออกนาบ่ บ่ได้ไปไร่ไปนาเอาหลานหลานน้อย
เอาล้าน
<laughs> บ่ได้ไปสวนบ่
บ่
เฮ็ดสวนอยู่บ่
เฮ็ดให้
เฮ็ดไร่เนาะ
ชวน
เออ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อืม
เออหลานน้อยนี่ กินข้าว จักเดือนจักปีแล้วนี่
ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งเนาะ
อืม
พอดีเป็นตาแพง เฮ้ย <laughs> จะโดยบ่ หึจะโดยบ่ <laughs> หาเลาะกลางบ้าน
เออ
วันเสาร์อาทิตย์ไปหาเลาะ เลาะถ่ายรูป
เออ
<laughs> บ่มีเวียก คนบ่มีเวียกหาเลาะถ่ายรูป <laughs>
นี่บ่โอ้
เวียกไผเวียกมันเนาะ เออ
ใช่เดี๋ยวพอเกียร์อะไรลงยูทูบเอา ลง YouTube ลง TikTok
<laughs>
ยอม
นี่บรรยากาศบ้านๆไป โอ้ของหมูเนี่ยเนาะโอ้หมูน้อยโอ้ย อ่าแล้วเลี้ยงหมูหมูน้อย เออขังไว้เลย เดี๋ยวหาเลาะข้างบ้านต่อ ไปต่อ ป้าบ่ถ่ายรูป หึ
ถ่ายรูปอะไร
หมูมันนอนทุกคนตากแดด นี่ คุกมะขามมาก เขาปลูกทุกคนเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆทุกคน งัวควาย โอ้มักยมนี่ลก บัดชวน ไปหน้าบ่เกียมไปหน้าบ่ ไปให้ไปหน้าเนาะ อืม กินหมักตะกบ หาเราข้างบ้านนั่นนี่ <laughs> โอ้อาจจะเป็นทางไปหน้าเขาทุกคน ไปให้ไปสวน เนาะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ บ้านลาดแดงใหญ่ทุกคน บรรยากาศบ้านเฮือน